สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ EP ที่590นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ300 บาทนะครับวันนี้นะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จ วัดเกตนะครับ สมเด็จเกตชโยนะครับ บริเวณนี้คล้ายๆจะ เนื้อหลุดไปนะครับช่วงแขนนะครับ สมเด็จวัดเกตชโยหมายเลข1นะครับ หมายเลข2ก็เป็นสมเด็จวัดเกตชโยเหมือนกันนะครับ สมเด็จวัดเกตชโยนะครับหมายเลข2นะครับ หมายเลข3ครับเป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ สมเด็จ ฐานแซมนะครับ หมายเลข4เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับมันกระเทาะเลยนะครับแตกหน่อยนะครับปี05นะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อทองเหลืองนะครับ หมายเลข5นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะครับเป็นปั๊มหลวงปู่ทวดนะครับ หลังตัวหนังสือนะครับ ปี24นะครับ หมายเลข6นะครับเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะครับ ลมดำหลุดล่อนไปมั่งแล้วนะครับ ปี18นะครับหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะครับปี18นะครับ หมายเลข7นะครับเป็นหลวงพ่อเพชรนะครับ วัดอัมพวันนะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันนะครับเกาะพะงันนะครับ เหรียญกระไหลทองนะครับ หมายเลข8นะครับเป็น ปิดตาเก่านะครับ เลี่ยมเก่านะครับปิดตาเป็นเนื้อผงนะครับลงรักนะครับ เนื้อด้านในเป็นสีลงออกเหลืองนะครับเป็นพระปิดตา เก่านะครับเลี่ยมใช้มานะครับ ดูเลี่ยมนะครับ หมายเลข9นะครับ เป็นหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นขุนแผนไข่ผาซีกนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับขุนแผนไข่ผาซีกเนื้อดินนะครับ หมายเลข11นะครับ เป็นหลวงพ่อพรหมนะครับ พ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ12นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมนะครับ สมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับหมายเลข12นะครับ13นะครับเป็นพระปิดตาลงรักเก่านะครับนะครับ ด้านในเนื้อจะเป็นออกสีเหลืองครับแล้วก็ลงรักนะครับ รักออกแดงๆนะครับ ตาลงรักนะครับหลังแบบนะครับ หมายเลข14เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับเนี่ยเรียมใช้มานะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ หมายเลข15นะครับเป็นหลวงพ่อแพรนะครับ เหรียญพ่อแพรออก ปี17นะครับพศลึกนะครับ หลวงพ่อแพรไปออกที่นครสวรรค์นะครับปี17นะครับ เหรียญหลวงพ่อแพรนะครับ ปี17นะครับ หมายเลข16นะครับเป็นปากน้ำนะครับ เป็นพระวัดปากน้ำนะครับ เคลือบชะแลกนะครับ หมายเลข17นะครับ เป็น หลวงปู่เสงวัดบางนานะครับ กุดเกล่งนะครับไกลทองนะครับ หลวงปู่เสงวัดบางนานะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ18เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเลี่ยมเก่านะครับ เลี่ยมเก่านะครับ สภาพใช้มานะครับ19ก็เป็นหลวงพ่อเงินครับอันนี้เป็น พิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเนี่ย หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับเลี่ยมใช้มาเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ เก่านะครับ20นะครับ เป็นพระกุนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับ เป็นพระกุนะครับนี่ครับ มีขาไข่นะครับ เก่านะครับเนี่ยครับเป็นพระกุเก่านะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับ21นะครับ เป็นพ่อท่านคล้ายนะครับเหรียญพ่อท่านคล้ายนะครับ เหรียญแบบโบราณนะครับเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ22นะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊ม นี่หลวงพ่อพรหมเหมือนกันนะครับ คลีบข้างหลังครับคลีบปิ้นปิ้นปิ้นออกมาเลยนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคมานะครับ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับหมายเลข22นะครับ23นะครับ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมายเลข23นะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมายเลข24นะครับ เป็นจอบใหญ่นะครับ คล้ายๆกันนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมายเลข25นะครับ เป็นคุณแผนนะครับ วัดบ้านกลางนะครับเนี่ยครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ คุณแผนวัดบ้านกลางนะครับ หมายเลข25นะครับ26นะครับ เป็น พระวัดถ้ำเสือนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับถ้ำเสือเนื้อดินนะครับ27นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขนะครับ วัดโพทรายทองอุดพงนะครับ เป็นรูปหล่อจับเข่านะครับ หลวงปู่สุขวัดโพทรายทองนะครับ 28นะครับเป็นหลวงพ่อแดงนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอรุ่นแรกนะครับนี่ครับ หลวงพ่อแดงวัดแหลมสอรุ่นแรกนะครับ สภาพสวยๆคมๆหิ่งๆเลยนะครับหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอนะครับ เป็นผาใต้นะครับ29นะครับเป็นหลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดนะครับนี่ครับมีคราบว่านยางว่านนะครับ มีตะกรุดนะครับฝั่งตะกรุดนะครับ มีคราบว่านยางว่านเต็มนะครับองค์นี้นะครับ30นะครับเป็นฤาษีหลวงปู่นะนะครับ หลวงปู่นะวัดหนองบัวนะครับ ชัยนาทนะครับนี่ครับ ปู่ฤาษีหลวงปู่นะวัดหนองบัวนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับ ตอกโค้ดนะครับ ปู่นะวัดหนองบัวนะครับ ศิษย์สายหลวงปู่สุขนะครับ นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามให้นะครับคนค้นพระนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ